คุณผู้ชมฮะวันนี้ข่าวบันเทิงของเราครับข่าวใหญ่คงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากการที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเราลุ้นกันแบบสุดตัวจริงๆกับการประกวดครับ
ค่ะ จริง
Miss Universe นะครับปี สองพันยี่สิบ
ค่ะ
ชุดคุณนี่ต้องบอกเลยว่าคล้ายกับชุดของอแมนด้ามาก
ถูกต้องวันนี้ Inspiration เราก็มาจากอแมนด้านั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าเราใช้เวลาปักมาตั้งแต่เตยคลอดออกมาเนี่ย
โอ้โห ฮะ
ก็ปักมาจนถึงวันนี้เลยทีเดียว
ชุดของอแมนด้านี่เจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงชุดคุณนี่ปักตั้งแต่คุณเกิดเลยเหรอ
เออใช่
โอ
<laughs> นี่แหละคุณผู้ชมจะเชื่อว่าหลายคนตื่นแต่เช้านะคะ
้
เพื่อมาเชียร์สาวคนนี้ค่ะอแมนดาออบดัมส์นะคะ ให้คว้ามงกุฎเป็นรอบเออเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปีเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายจริง ๆ นะคะที่เธอเนี่ยเข้าไปได้แค่รอบ
ครับ
สิบ คนสุดท้ายเท่านั้นเอง
ใช่ครับนะฮะซึ่งการประกวดครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเป็นการประกวดครับ Miss Universe สองพันยี่สิบ ครับครั้งที่ หกสิบเก้า ที่รัฐฟลอริดาครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับต้องบอกเลยว่าแฟนนางงามทั่วทั้งประเทศไทยครับตื่นเช้าขึ้นมาฮะเพื่อลุ้นครับให้กับสาวคนนี้ฮะอแมนด้าครับตัวแทนของประเทศไทยคว้ามงที่สามครับในรอบ
ค่ะ
สามสิบสอง ปีได้สำเร็จแต่ท้ายสุดแล้วเธอเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายเท่านั้นเองครับ
ใช่ น่าเสียดายมาก ๆ เลย อกหักกันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าจำกันได้ตั้งแต่ก่อนที่อแมนด้าจะเดินทางไปเนี่ย เรารู้เลยว่าเป็นนางงามที่ครบเครื่อง แล้วก็พร้อมมากที่สุดนะคะซึ่งน่าจะเป็นคนนี้แหละที่จะคว้ามงที่
โอ้โห
สาม มาสักทีนะคะ แล้วอย่าลืมว่าทุกโพลทั่วโลก
ฮะ
เขายกให้เธอเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งเลยนะคะ คาดว่าจะเป็นคนที่ได้มงกุฎนี้ไป
ใช่ครับ
และที่น่าจับตามองนะคะ ก็คือคนที่เป็นสองคนสุดท้ายของนางงามก็คือประเทศเอ่อคือ
เม็กซิโก
ใช่
นะฮะที่ได้คว้ารางวัลไปนะครับแต่ชุดนี้ครับให้ดูฮะนี่คือชุดราตรีครับที่อแมนด้านะครับใส่ในวันนี้เมื่อช่วงเช้านะครับตอนที่เธอเนี่ยเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายนะฮะก็จะเปลี่ยนจากชุดว่ายน้ำนะครับมาเป็นชุดราตรีนะครับและชุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่
อืม
ปักนานมากจริงๆครับแล้วก็เธอเลือกสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นชาวภูเก็ตเธอเติบโตมากับทะเลนะครับแล้วก็เป็นสีสัญลักษณ์ของประเทศไทยด้วยน้ำเงินขาวตรงนี้เนี่ยนะฮะโอ้แล้วเธอเดินดีมากเธอสวยมากจริงผมอะดูถ่ายทอดสดอยู่ผมยังแอบช็อกเลยนะว่าแบบ
ใช่ค่ะ ใช่เลย อืม ค่ะ
ฮะ ไม่มีชื่อเข้ารอบห้าคนสุดท้าย โอ้โห
คือต่างคนต่างก็ช็อกกันไปหมดเลย คุณผู้ชมน่าเสียดายมากจริง ๆ นะคะ ก่อนที่ตำแหน่ง Miss Universe คนที่ หกสิบเก้า เรียกได้ว่าพลิกทุกโพลล้มทุกกระดานเลยนะคะ เพราะว่าคนที่มงปีนี้เนี่ยตกเป็นของสาวงามจากประเทศเม็กซิโกค่ะ อย่างแอนเดรเมซ่านะคะหรือที่แฟนนางงามเนี่ยเขาเรียกกันว่า
นี่ฮะ โอ้นี่เป็นปรากฏการณ์เนาะ
เออหลายคนคน้ไทยเขาเรียกกันว่าน้องเมษาลูกสาวเจ้าพ่อ
โอ ใช่ครับ
แต่เธออ่ะไม่ใช่ตัวเก่ง คือจริงๆแล้วก็เป็นตัวเก่งแหละ
ฮะ
แต่เขาเก่งว่าเธอเนี่ยจะไปไกลสุดก็น่าจะเป็น top ไฟว์ นะคะ หรือว่าห้า
ครับ
คนสุดท้าย แต่ว่าในที่สุดนี่แหละค่ะ ชนะใจกรรมการนะคะ คว้ามงกุฎปีนี้ไปได้ในที่สุดเลย
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับภาพเมื่อสักครู่นี้ฮะถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับเพราะว่าในยุค New Normal แบบนี้นี่ฮะ ปกติแล้วเวลาเราลุ้นฮะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่ามงจะไปตกที่ใครเนี่ยนางงามก็ต้องจับมือกัน
เออ จับมือกัน
แต่เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ครับทำให้การประกวดครั้งนี้ฮะจะต้องยืนห่างๆอย่างห่วงๆและลุ้นไปพร้อมกันครับ แต่ว่าเมื่อประกาศผลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแฟนๆนางงามทั่วโลกนะฮะก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีคุณนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
จากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ครับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งครับแน่นอนครับเม็กซิโกครับน้องเมษาลูกสาวเจ้าพ่อนะครับประวัติส่วนตัวของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าเธอเนี่ยจบนะฮะการศึกษาด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์นะครับแล้วนอกจากจะเป็นช่างแต่งหน้าแล้วเป็นนางแบบแล้วด้วยเธอยังเป็นนักเคลื่อนไหวครับที่ให้ความสำคัญกับสิทธิของสตรี
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการแบ่งเชื้อชาติสีผิวรณรงค์การยุติความรุนแรงทางเพศนะครับแล้วก็เข้าร่วมกับหลายองค์กรการกุศลครับทั้งในอินเดียนะครับอินโดนีเซียประเทศจีนครับซึ่งโปรไฟล์นี้เนี่ยแหละ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการตัดสินใจของคณะกรรมการและทำให้เธอเนี่ยคว้ามงไปได้สำเร็จนั่นเองครับ
ใช่แล้วเรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆนางงามไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสำหรับอันดับต่อๆมาค่ะ รองอันดับหนึ่งก็ได้แก่มิสบราซิลนะคะ และรองอันดับสองได้แก่มิสเปรู รองอันดับสามก็คือมิสอินเดียค่ะ และรองอันดับสี่นะคะก็คือมิสโดมินิกันรีพับลิกนะคะ หรือว่าสาธารณรัฐโดมินิกันนั่นเองคือไฮไลท์ของซีนการประกวดต่างๆ ถ้าดูกันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคุณผู้ชม โอ้โห ไล่เรียงกันไม่หมดเลยทีเดียวเพราะว่าแต่ละคนสวยมาก
ครับ
และไม่ได้สวยอย่างเดียวมาพร้อมกับความฉลาดนะคะ
ใช่ครับ
ยิ่งในรอบของการตอบคำถามเนี่ย โอ้โห เราลุ้นกันไปตามๆกันเหมือนกันเนาะ
อ่าต้องบอกเลยว่าแฟนๆนางงามชาวไทยนะครับถึงแม้ว่าจะ แหมผิดหวังเล็กๆนะครับเพราะว่าเราคาดว่าอย่างน้อยๆแล้วเนี่ยอแมนด้าต้องเข้าห้าคนสุดท้าย
ค่ะ ใช
นะครับแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้แฟนๆนางงามครับก็ต่างที่จะรอการต้อนรับนะครับของอแมนด้ากลับสู่ประเทศไทยนะครับนอกจากนี้ครับรางวัลอื่นๆครับอย่างชุดประจำชาตินะฮะประเทศที่ชนะเลิศชุดประจำชาติปีนี้ครับตกเป็นของประเทศเมียนมานั่นเองครับ
่
นะฮะเธอคนนี้ครับมีนามว่าทูซานะครับวินส์ละวินนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าในการใส่ชุดประจำชาติในปีนี้ของเธอเนี่ยมีอุปสรรคเยอะมากๆครับเพราะว่าชุดที่เตรียมมาเนี่ยก็หายแล้วก็ตกค้างที่สนามบินนะครับทำให้ชุดที่เตรียมที่จะใส่ในการประกวดเนี่ยนะครับ มันไม่มีครับ
ใช
แต่ว่าเธอก็เลยเลือกใส่ชุดที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศของเธอนะครับ
่
ซึ่งเป็นชุดนี้ฮะคล้ายคลึงกับผู้นำนะครับ อย่างองซานซูจีใส่นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเธอก็ขอใช้โอกาสบนเวทีนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นกระบอกเสียงนะคะ เรียกร้องให้กับชาวโลกเนี่ยได้รู้ถึงสถานการณ์ในประเทศของเธอนะคะ ด้วยการชูป้ายนี้คุณผู้ชมค่ะ Pray for Myanmar เรียกว่าทรงพลังแล้วก็ Impact ทัชใจคนทั้งประเทศคนทั้งโลกเลยนะคะ เข้ากับสถานการณ์ในตอนนี้ของประเทศเธอค่ะ ทำให้เธอเนี่ยคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครองได้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ย้อนกลับไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่าล่ะ
ช่วงต้นการประกวด เชื่อว่าคนไทยเนี่ยตื่นเช้ามาเชียร์อแมนด้าคือทุกคนลุ้นกันตัวโก่งเลยหัวใจเต้นแรงมาก
ครับ
คือเธอเนี่ยทะลุเข้ารอบ ยี่สิบเอ็ด คนมาได้นะคะ เพราะว่ามีสาวงามจากฝั่งเอเชียเนี่ยผ่านมาได้เพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น นั่นก็คือประเทศไทย ฟิลิปปินส์ เมียนมา อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนามนะคะ แล้วก็อแมนด้าเนี่ยถูกประกาศชื่อให้เข้ารอบเป็นคนที่ สิบเก้า ลุ้นไหมล่ะ
ฮะ
จะสุดท้ายอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหใช่ครับนะครับ
โอ
แล้วเธอก็ทำได้ดีจริงๆครับ
้
เดินนะเป๊ะปังมากๆนะสมใจแฟนนางงามเลยนะครับ แล้วตอนที่เธอรู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายเนี่ยเธอถูกประกาศเป็นลำดับที่เจ็ด โอ้โหเรียกได้ว่าเมื่อเช้านี้ผมก็ลุ้นตัวโก่งเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำออกมาหุ่นดีมากๆ แล้วก็เดินดีมากๆครับ รอยยิ้มของเธอครับโอ้โหแสดงให้เห็นถึง ยิ้มสยาม
ก็ดูสิ คือออร่าขนาดเนี้ย เราก็เลยไม่คิดว่าจะมีการพลิกโผไง
เนี่ย
เราคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายแน่ๆแหละเธอ
อืม
ท่วงท่าการเดินดูสิ กล้องในการมองกล้องเดินต่อ
ฮะ
คือจัดการระเบียบร่างกายทุกอย่าง เห็นปะ
เนี่ยมุมกล้อง
ผมไม่มีคือผมไม่มีกระดิกเลยอะสะบัดหน้ามาเป็นยังไง
โอ้ ฮะ
ถ้าเตยก็คือเป็นยังไง เละไปหมดแล้ว
ฮะ
แต่คือเขาแบบเขาฝึกมาได้เต็มที่
โอ้
ซึ่งโอ้โห น่าเสียดายมากๆ คุณผู้ชมค่ะ แต่เตยเชื่อว่าถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายแต่อแมนด้าเนี่ยครองใจแฟนๆนางงาม
ครับ
บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ เตยเชื่อว่าครองใจแฟนๆนางงามทั้งโลกเลยแหละ
จริงครับ อย่างน้อยก็ได้ใจผมไปคนหนึ่งครับ แล้วผมเชื่อว่าแฟนๆชาวไทยนะครับ
จริง
จะต้องรอต้อนรับนะฮะเธอกลับสู่ประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งทางด้านพี่ปุ้ยนะฮะ ที พี เอ็น นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะการประกวด Miss Universe Thailand นะครับ ที่อยู่ด้วยในทุกเหตุการณ์ของสาวอแมนด้าเนี่ยนะฮะก็ได้มีการโพสต์
อืม
Facebook นะครับ ด้วยข้อความครับว่าขอบคุณที่สุดสำหรับทุกๆแรงสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่หมดกำลังใจ เราจะมุ่งมั่นต่อไป ปีหน้าฟ้าใหม่ครับ รอเชียร์นางงามตัวแทนคนไทยต่อไปนะคะ ทุกๆคนอ่าเรายังไม่หมดหวังนะครับ
อืม
มงที่สามของเราต้องได้ในไม่ช้านี้ครับ แต่ยังไงก็ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆนางงามชาวไทยนะครับ แล้วก็รอต้อนรับอแมนด้ากลับสู่ประเทศไทยนะครับ เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีผลงานของเธอให้แฟนๆได้ติดตามอีกเยอะเลยแหละ
ใช่ คุณผู้ชมคือชุดนี้เนี่ยถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าท่วงท่าการเดินของเธอคือบอกเลยว่างดงามมาก
ฮะ
แล้วนอกจากที่เธอเนี่ยจะอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เป็นเรียกว่าคนที่อยู่กับน้ำทะเลมาโดยตลอดแหละ การประกวดในปีนี้เนี่ยนะคะ ประกวดที่ไมอามี่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เลยเลือกชุดนี้เป็นเหมือนกับสีฟ้าน้ำทะเล
ฮะ
คือทุกอย่างแบบท้องฟ้าเปิดทะเลเปิดแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เสียดายมากๆจริงๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
อแมนด้าทำดีที่สุดแล้วนะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ เราก็เชื่อว่า
ใช่
อย่างที่บอกคือตอนที่ไม่มีชื่อประเทศไทยเข้าในรอบ ห้า คนสุดท้ายเนี่ย พิธีกรของเขาเองยังบอกเลยว่าแบบไทยแลนด์
ครับ เฮ้ย งงเลยอะ
คือไม่เข้าคือทุกคนงงมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร
ครับ
เราเชื่อว่าโอกาสหน้า
ผมจัด ผมจัดรายการวิทยุตอนเช้าเนี่ยแล้วก็ดูถ่ายทอดสดไปด้วยผมเงียบเลยนะ
เออ
คือพูดพูดอยู่แล้วเงียบ
หรอ
แบบเฮ้ยห้าคนสุดท้ายไม่มีชื่อจริงๆเหรอไม่น่าเชื่อจริงๆฮะแต่ว่าท้ายสุดแล้วครับความงามของเธอก็ประจักษ์ให้กับชาวโลกได้เห็นครับว่าเนี่ยคือสาวงามจากประเทศไทยและสวยจริงๆฮะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ นี่แหละแมนด้าชาลิสาออฟดัมส์นะคะ เป็นที่ภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยทุกๆคนเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอต้อนรับเธอกลับมาอย่างอบอุ่นก็แล้วกันนะคะ